เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไปขนของลงมาเพื่อนๆดูจ้ะ ไปขนพวกซานตาคลอส snowman ด้วยจ้ะพี่แอนดี้อ่ะ
Yeah.
ซื้อของรับน้องแอนมาแล้วจ้า Are you buy everything?
Come inside. Yes.
โอ้ซื้อดอกไม้ไหมให้จอ
Hey, everything's proper fresh, love.
ย อืม
Because it's only just been put on the shelf.
เพิ่งเลิกงานมาง่วงนอนจ้ะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ค่ะ
You busy last night?
Very busy.
Very busy. What you buy for mommy?
Nothing.
Nothing.
<laughs> No.
What your dad buy? Christmas thing.
Chris, biggest, yeah, you got the biggest turkey, haven't you, Dad?
อืม น้องแอนเพิ่งเลิกงานจ้ะเพื่อนๆพี่แอนดี้ไปรับ แล้วก็ซื้อของคริสต์มาสมา จ้ะ
I don't want to touch it because it's proper freaky.
อืม
Romaine or Joy Short Pangly.
What you buy for me?
We got you some asparagus and broccoli, a stir fry medley, which has got sweet corn, chili, sweet peas,
ซื้อแต่ของเมียชอบมาเพื่อนๆเอ้ย
pak choy, and choy sum.
เอา ผสมกวางตุ้งจ้ะ
Corian- coriander.
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็รีวิวของจ้ะเนาะพี่แอนดี้ไปรับลูกสาวที่ทำงานจากที่เทสโก้กะเช้าเลิกงานตอนเช้าเนาะเลยซื้อของมาเลยจ้ะ อันนี้สำหรับไว้กินช่วงคริสต์มาสจ้ะนะ party food จ้ะนะก็เหมือนก็มี sausage and bacon แล้วก็อะไรของเขาอะ dumpling dumpling อะไรของเขานั่นแหละจ้ะนะ ซื้อมาเพื่อจะใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะ เพราะว่าบางทีไม่มีเวลาไป แล้วมันจะยุ่งช่วงช่วงใกล้ๆคริสต์มาสคนจะเยอะจ้ะ ก็เลยไปซื้อมาไว้ในช่องแช่ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะ แบบนี้ วันนี้อากาศมืดครึ้มจ้ะเพื่อนๆนะ ฝนตกด้วย นี่ ซื้อมาจ้ะ อันนี้ต้องเอาใส่ในช่องแช่แข็งหมดจ้ะพวกเนี้ยนะ อันนี้พี่แอนดี้ซื้อมาสามอันจ้ะ เหมือนกับกินวันไอ้ Christmas Day จ้ะนะ ช่วงปีใหม่จอยก็จะทำอาหารไทยจ้ะ กินอาหารไทยกัน อันนี้ก็ เหมือนพวกผักรวมจ้ะนะเอาไว้เอาไว้อบอันเนี้ย อันนี้ก็ไว้กินช่วงคริสต์มาสเหมือนกันจ้ะ พี่แอนดี้เขาซื้อเพื่อนๆจอยไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ส่วนใหญ่พี่แอนดี้จะช้อปปิ้งเนาะ อาหารใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ พวก มันเทศจ้ะนะ มันเทศอบ สำเร็จรูปจ้ะ จะกินก็ใส่ในไมโครเวฟอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ไก่ไก่งวงค่ะไก่งวงไก่งวงไก่ยวงอะไรเนี่ยแหละจ้ะนะ อะไรจ้ะอันนี้ ช่วงแค่ช่วงหน้าอกมันนะเพื่อนๆนะไม่เต็มตัวจอยจะซื้อแค่ช่วงหน้าอกจ้ะนะ เนี่ยช่วงหน้าอก คือถ้าซื้อเต็มตัวนี่เก็บใส่ในเตาอบไม่ได้มันใหญ่เกินเตาอบจอยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นก็ซื้อแค่ช่วงหน้าอกจ้ะ อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ในช่องแช่แข็งเหมือนกันจ้ะ จอยให้แวะซื้อหมูในร้านเพื่อนเข้ามาด้วย หมูหมูสามชั้นจ้ะเนี่ย แอนดี้ซื้อหมูสามชั้นมา ให้เขาแวะซื้อ มาดูซิว่าผักเขาซื้ออะไรให้จอยอันนี้เขาซื้อให้เองนะเพื่อนๆนะเขาเป็นคนที่ว่าเมียชอบกินอะไรก็จะซื้อให้เมียจ้ะ เออคิดว่าเมียจะต้องเป็นเมนูผัดผัดก็ถั่วงอกจ้ะถั่วงอกถุงนึงบางทีจอยกินไม่หมดนะเพื่อนๆนะจอยจะไม่เพาะจ้ะเพาะแล้วก็กินไม่หมดเสียดายของจ้ะ มะเขือเทศ อืมเพียนดีซื้อมะเขือเทศมา แครอทจ้ะ ผักชีด้วย <laughs> ผักชีอ่า ต้นหอม ซื้อต้นหอมมาด้วยจ้ะ ผักชอยจ้ะ ผักชอยหรือผักผักช้อนบ้านเราเนาะ น่าจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาจ้ะ ผักกวางตุ้งจ้ะ ก็เห็นจอยกินไงนะทำบะหมี่เกี๊ยวทำเกี๊ยวทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรก็ จอยจะ ชอบกินผักกวางตุ้งนะ ก็ไปซื้อมานี่ ซื้อมาให้เมียถุงหนึ่ง แตงกวา ก็ท่าอยู่บ้านเนี่ย อันนี้ก็ผักสลัดจ้ะ ดูแล้วเหมือนกันจะให้เมียไดเอทเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ผักอะไรมาหมดเลยนะคะ อันนี้ผักกะหล่ำรูปหัวใจจ้ะ sweetheart cabbage อันนี้จอยชอบรู้อีก เห็นกินบ่อยๆไงพี่พี่แอนดี้ถ้าเห็นเมียกินอะไรบ่อยๆจะจะซื้อมาส่วนใหญ่เขาก็จะซื้ออย่างนี้แหละ ดอกคะน้ากับเอ หน่อไม้ฝรั่งอืม ดูสถานการณ์ละมีแต่ผัก อันนี้ก็ผักจ้ะ ถั่วลันเตา ต้นหอมใช่ไหมเนี่ย พริก ตัวผักกาดข้าวโพดอันนี้คือแบบเอาไว้สำหรับสำหรับผัดเลยจ้ะนะหั่นเนื้อหั่นอะไรแล้วแล้วก็ผักในนี้ใส่ลงไปเลยผัดไปเงี้ย อืม จะได้นี่ไม่ให้ให้เมียอีก จ้ะ ซื้อดอกไอ้ต้นอันนี้มาให้จอย ก็จะให้จอยตั้งในห้องไอ้เนี่ยจ้ะ ในห้องรับแขกจ้ะ จอยก็จะเก็บ จอยก็จะเก็บใส่ตู้เย็นแล้วเพื่อนๆ ซื้อมาเต็มเลยจ้ะกินเป็นอาทิตย์ ฝนตกเพื่อนๆเอ้ยเบื่อมากเลยเนี่ย อากาศที่อังกฤษมันแย่ อันนี้ก็จะจะใส่ในช่องแช่แข็งจ้ะนะ นี่จ้ะช่องแช่แข็งจอย ก็จะมีพวกพริกจ้ะที่มาจากเมืองไทยตั้งแต่ ปีที่แล้วจ้ะอันนี้ก็ปลาร้าสับ ข้างใต้ก็เป็นพวก ของหวานของข้าวจ้ะอันนี้ก็ ของหวานจ้ะอันนี้ก็บัวลอยจ้ะนะบัวบัวลอยเผือกจอยได้ปั้นแล้วก็ไอ้นี่ไว้ ต้มเอาไว้แล้วแล้วก็แช่ช่องแข็งเอาไว้จ้ะยามจะกินก็เอาออกมาทำ แต่ละแต่ละรอบอะจ้ะนะ ไปขนของลงมาเพื่อนๆดูจ้ะ ไปขนพวกซานตาคลอส snowman ด้วยจ้ะพี่แอนดี้อ่ะ ไปขนมาจาก ไอ้นี่ข้างบนหลังคาจ้ะ ใต้หลังคาใต้หลังคา อืม snowman นกฮูกสีขาว ต้นคริสต์มาสจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ